สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ จะพามาชมบรรยากาศ วันนี้นะคะทีแรกก็จะใส่ปุ๋ยคอกกับ พืชผักในสวนฝนตกก็เลยไม่ได้ใส่นี่นะคะ แตงที่อยู่หลังบ้าน วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ก็พรวนดินให้เขา เสร็จแล้วก็ฝนตกลงมาว่าจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่ปุ๋ยคอกที่ทำไว้มาใส่ นี่นะคะ ถั่วกับแตงกวา ฝนก็ตกลงมาแบบนี้เลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าฝนจะไม่ตก แป๊บเดียวตั้งเค้ามาตกแรงมากเลย น้ำก็ขังแบบนี้เลยค่ะ แตงกวากับถั่วฝักยาว ก็เลยไม่ได้กินปุ๋ยหมักอีกวันนี้ เมื่อวานฝนไม่ตกก็เลยไม่ได้ใส่ว่าจะใส่วันนี้ เพราะว่าเพิ่งจะพรวนดินไปเนี่ยค่ะ พรวนดินเสร็จแล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ นี่นะคะ นี่ค่ะ พามาชม เหลืองหมดเลยค่ะ ผักโดนฝน แล้วก็มีแดด ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ ฝนตก พืชผัก หลังบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เลยต้องนำไปปลูกที่หน้าบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะที่อยู่หน้าบ้าน นี่ค่ะ หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ฝน แล้วก็